สำบายดีพี่น้อง
กูสิไปเอาให้มี
ที่ทางน้องสมบัติ ช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ครับพี่น้อง
ฮุบถิ่มนี่
ฮุบถิ่มไป เออ ฮุบถิ่มเด้อ
อย่าเฮ็ด มันหูเพื่อนเบิ่ง
น้ำเย็น
แล้วแม่
เดี๋ยวนะ เมียซอน
ยังสบายดีพี่น้อง
เมียซอนพี่น้อง
ซอนมาหลับของกินของทาน
แม่
อีแม่ใหญ่เสียพี่น้องเอ้ย
ไปปลาลูกแล้วเร็ว
แหบเอ้ย อยากกินจิ้น กินจิ้นจะจู้มันจับ
กินจิ้นจะจู้แล้วบ่แม่ใหญ่แล้วบ่อยากแม่ใหญ่ตีบ่
แม่ใหญ่ตีสิ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่กินน่ะ
พี่มันอยากสิจิกคอเพิ่นนั่นแหละเออ
กินจะจู้ว่าน่ะ เป็นก็ซอยสิ
คนกับมือไผมือมันไปนะเนาะ ค่ำแล้ว เป็นยัง
โยมยาไม่ บุตรบ่อนชื่อที่เชียง บ่
ตาอีกเอามาเวียดเลย เฮ้ย กระตานั่นนี่สำหรับกูสิถอกกิน
บ่เลย สิไปให้เราอยู่ที่ภาษา นี่เด้ นี่เด้
เด้
กระตาเจ้าไปเจ้าก็บ่ซื้อมาแต่ปากซองจักอัน เด้ ถูกข้างล่างจ่อย
เดี๋ยวๆ นี่
ได้มันก็มันบูดมันหยังเนาะ เผื่ออารมณ์เอาถ่ายแล้ว
คนก็เริ่มค่ำเมื่อพี่น้อง คนก็สิบ่หลายปานใดเนาะ ละลายไปลืมเอาไว้
แม่นอยู่
เป็นหยัง พี่น้องสาว ลูกสาวพี่น้อง
ยืน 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 ตั้งไข่ เอาตั้งไข่ลงมา
ข้าก็มือไผมือมันแล้ว มื้อแลงก็มา มันน่ะเป็นหมู่เป็นเพื่อนพี่น้อง
จริงเหรอดี ยืน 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 ยืน
เสียชีวิตแล้วนะพี่น้อง
ให้ไหวนี่ ยืนเด้อ ยืนเด้อ ยืนเด้อ
นี่พระเจ้าว่ากินเองบ่
ว่าเฮ็ดหยังเฮ้ย ฮะ อ้าว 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 แม่แซ่บเพิ่นก็หยอกลูกหลานพี่น้อง มาหมู่มากินมาทาน วะ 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 วาย
เก็บกินมันกอง อยากเป็นกอง นี่บ่กอง
กินมาหมู่มาทานจ้า อ้าว เห็ดต้นพี่น้อง มาหมู่กินหมู่ทานอิหยัง กินโฮงทาน วะ วะ วะ
จักแล้ว เขาเจ้าบอกไปถิ่มพ่อเอ้ย
ไปถิ่มโลด บูด จะให้เราอมบูดอมเน่าอยู่หั่นบ่ ของบูดก็กิน
ก็บ่
ก็ไปเสียบท้องนิ้วท้องอีกเลย กินแล้วก็ไปทอกให้หมูให้หมากิน โอ้ แต่งไหม
แต่งก็ค่ำเจ้าละหนึ่งเขาสุกไปแล้ว เขาสุกแล้วเขาก็ถ่ายใส่
คอยเพชรว่าสั่งถือคอ
บ่ได้กินติด ตัดตีน แล้วทำงาน
พา แล้วก็เตรียมพาเวนพี่น้อง แต่งข้าวพาเวนให้เพิ่นกินเนาะ แต่งพาข้าวพาเวนพี่น้อง ต้องบางแต่เนาะ ต้องมีเขา อะไรต้องบางเอาว่ะ
อ้าว เป็นหยังอีกบัดนี้
อุ้ย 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 เป็นยังไงฮะ เริ่มต่อพี่น้อง ตอนเริ่มค่ำพี่น้อง คนนั้นมันเตี้ยฮะ
ไปถ่าย ไปถ่ายอัน
แม่เตี้ยยังบ่ทันได้เมือพี่น้อง
แม่น
เนาะ
ลาบหัว
พี่น้อง
บ่ได้เห็น บ่ได้เห็น บ่ทันเห็น
อุ้ย
ได้เมียใหม่แล้วเด้อ บ่ปากอีกได้
เอาไปเลย เอาไปเลย เฮ้ย ในห้องน้ำด้วยนะ ตัวก็เริ่มค่ำเลยพี่น้อง แค่เมือบ่ได้เนาะ แม่ต้านอนพี่บ่ แม่ต้านะ
แนม
ตัวเริ่มค่ำเลยพี่น้อง
บ่เล่เล่บ่น้องมันเล่เล่มา ปลาบ่มาเขาว่าที่เขาเลยแค่สองส่วนเปิดสองส่วนพอเบิด เขากิน
เป็นไงไอ้เต้ต่อไฟเป็นเริ่มค่ำเลย ว้าย เอาไปลงไว้ เร็ว จะไปหาไผ ฮะ มาเลย ไปหาไผ พี่ไผ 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 ไผพูน ไป ไปพ่อไป ไป ไปพ่อไป พูน บ้า เอามา มาซะ ไม่ได้ ไม่ได้ เอ้ย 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 อุ้ย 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 เจ๊หนวดพี่น้อง
เจ๊หนวดพี่น้อง อันนี้กันเจ๊หนวดให้คันพี่น้อง
เออ คัน คัน คันหูเนาะ ยังมาหาย
เป็นว่า
ถือทายเด้ ถือทายเด้ เอาสลิปปลาลองไว้
สวัสดีพี่น้อง
แล้ว เสียยังห้องบ่
สบายดีนะแม่โม
เดี๋ยวแล้ว
สบายดีก่อน อากาศส
บายดีเป็นบ่
สบายดีดู
สบายดีปลาลุงไว้ อยากกินนมแล้ว
สบายดีนะ สบายดี สบายดีบ่เป็น
อากาศหนาว อากาศนกเขาอากาศหนาว
สบายดีพี่น้องป้องปายทั้งเมืองนอก สบายดีพี่น้อง ต่างประเทศ
มื้อแลง บ่มื้อติมื้อแลงนี่
เจ๊หนวดว่าเป็นเจ้ามือได้
มื้อแลงเนาะ บัดคืนนี่มื้อแลงนี่
เป็นเจ้ามือ แม่กะลอก
เออ บุญบรรลุวันที่ 19 รถแห่โรงเรียน
บ้านใด บ้านนาดู
เออ บ้านนาดู
เป็นเพื่อนกับเจ้า
เป็นเพื่อนกับเจ้า เขาก็ถือผ้านี่ 4-5 เดือนแล้ว
โอ้ย มันมีมดลูกนี่ เว้าคือหลายสาวจ่อย
ก็เล่นแล้ว พัดถือผ้า 4-5 เดือนแล้ว ครับพ่อ คันหูแห้งแท้ อากาศหนาวเนาะ อุ้ย
อากาศหนาวนอนเด้ คือมีแฮงจ่อย
มันต้องมีผัวก่อนเนาะ เจ๊ปลาพี่น้อง หาผัวให้เจ๊หนวดพี่น้องเอ้ย
นี่นะมะม่วงมันหักบ่มัน อันนี้นะมันใหญ่
มันส้ม มันส้มนะว่า อากาศดีเนาะ
เมื่อแล้ว คันดีๆ คันหูมันรู้
ไม่ใช่คู่เจ้าคือบ่มี
ฮะ
คู่เจ้าเอาใส่
คู่นี่จะสิมีคู่ก็มีคู่
ตลอด
โสดตลอด
<laughs> อ่ะ บัดมาได้ดูเด้ คือเห็นไปนำกันอยู่เว้ย อ่ะ มาได้ดูเด้ บ่ไม้ บ่หยังก็
โอ้ย บ่าวนั่นเด้ บ่าวมานั่น
บ่มานั่นเว้ย
หมู่อันนี้บ่ให้ลง
โห พอเรายิ้มก็หล่อเด้อ บ่ไม้นะ เออ
หมู่กันซื่อๆ บ่ได้มีหยังดอก
หล่อเด้อ
ให้ก็หล่อเบิดทุกคนนั่นแหละ
ฮะ
เจ้าหา
มักนิสัยมันดีหว่า หน้ากะตาก็หล่อคือกัน
เจ้าหาก็บ่แม่นบ่สะจอย
ฮะ
บ่แม่นบ่ผู้บ่าวเจ้า
บ่แล้ว
มึงบ่ได้อันสิคลอดลูกนะ
ใจมันถือผ้าซ้ำ
ลูก
มดลูกยังไม่มีเลย ขามานาเนาะ
บ่ ลูกอยู่เมืองนอกบ่
แม่น หัวหน้าเมือแหละ ตอนนั้นเฮาก็สิเมือคือกันพี่น้อง มาหาอาณาอำนาจสิมาไปร่วมงานนำเพิ่นมื้อแลง
มันกระด้านกระแดด
ป้ามะม่วงเนี่ย มะม่วงมันเนาะพี่น้อง
ว่าไปซื้อมาหล่อแต่ซื้อเมืองนั้น
ใช่
เมืองนั้น
ไม่ใช่
ขี่รถไปเมืองนั้นนี่
ทางนี้ ทะเบียนเฮาบ่ได้แนม
ไปซักบ่
บ่ได้แนม
ผัวไปใช้ผัวตามมาเลยแม่ ใช่ผัวน่ะ
ตามเธอนั่นแหละไป จะมาสอนตัดต่อคลิปเนี่ย
เดี๋ยว เฟซบุ๊ก มาหาถ่าย มาหาโทรศัพท์อยู่เฮือนพี่น้อง สามารถผัวเพิ่นหนีป่าพี่น้อง
จ้า
ผัวเพิ่นกับผัวเจ๊กับเราพี่น้อง
เขาบอกไปทั่วหลาย บ่แม่นพี่น้อง
แม่นสิ
ผัวเจ๊จอย
มันแทรกข้ามเรื่องผัวหนูเลย
บ่ บ่ หนูบ่เคยแย่งของหมู่ของพวก ถ้าเผลอหนูก็เสร็จ
อ้าว <laughs> ลาแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ผู้พี่น้องทางไหนบ่ทันเมือนะผม